เหมือนต้นงิ้วอะ นี่ขุมที่เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะลึกสุดแต่พวกเราน่าจะลึกสุดแต่พวกเรา
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ChayDeiyw ด้วยนะครับ อ่ะ ChayDeiyw ครับ Welcome to จันทบุรีนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อ่าวอุทยานคุ้งกระเบนกันนะฮะ ยังไงเราตามไปดูบรรยากาศข้างในแล้วก็วิวบรรยากาศข้างในกันว่าจะสวยแค่ไหน ไปไปกัน ปูอะไรนะ
ปูสแหมสแหม
ไหนถ่างดูก่อนดิ
นี่ไง
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ปูสีน้ำเงิน
เฮ้ยจริงด้วยเว้ย
อืม
แต่กล้องมึงไม่ชัดอะโม
โอ้โหพี่โทรศัพท์เครื่องละห้าพัน
มีน้ำปะใช่ไหม
ไม่จริงๆอ่ะ จริงๆจริงๆไม่มีไม่มีน้ำก็ได้ไง
พี่เดียวหันหน้ามาดิ
หันหน้าไง หล่อแม่ถ้าถ่ายไม่หล่ออย่าถ่ายนะ นี่มึงถ่ายถ่ายซ้อนอะไรกันสามสี่คนนะ
ป้านะที่มาเซลฟี่ตัวเองหรือเปล่า ต้องไปตรงนู้น ว่าใคร ว่าใคร
Okay.
เมื่อกี้ว่าใคร
หล่อป่ะ
ไม่ไม่
ถ่ายกี่รูปแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
เยอะมาก
ได้อยู่ได้
Okay.
หรอ
น่ารักเนอะน่ารักเนอะ
เออแม่งก็ชมกันเองอะคู่มึงอะ แผ่นดิด แผ่นดิดแบบมีการวางแผน
โหพี่เดียวหนูจะเผลอเห็นไหมหนูจะเผลอ
ทำอะไรกันวะ
หายตีนหายตีน
ถ่ายตีน บรรยากาศดีๆไม่ได้ถ่ายตีนนะผม บรรยากาศข้างในไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้ามืดหน่อยเนี่ยผีออก ผีออก ผีออก ผีออกมาเลยเนี่ยดูทรง ไม่แต่บรรยากาศข้างในพี่รู้สึกว่าแม่งวังเวงมาก
เวลาเงยขึ้นไปอีดอกรู้สึกเหมือนต้นงิ้ว
เหมือนต้นงิ้วอะ นี่ขุมที่เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะลึกสุดแต่พวกเราน่าจะลึกสุดแต่พวกเรา ไม่น่ารอด กว่าจะมีเป็นตัวเป็นตนทุกวันนี้ก็ผ่านมาเยอะผ่านมาเยอะ เหมือนกัน
ผ่านมาเยอะเหมือนกัน ทำไมเวลาถ่ายรูปเราต้องหนึ่งสอง
คนที่แบบเป็นแบบที่แบบว่าเออหนึ่งสองแล้วจะซ้ำแล้วจะซ้ำแล้วจะซ้ำแล้วอะไรอย่างงี้
Next station
ไม่รู้
ศาลาชมวิวเนี่ย
ไม่รู้ดิ เดินไปทางไหนก็เจออะไรก็ทางนั้นแหละ
น้อง มีความรู้เรื่องป่าชายเลนปะ
ไม่มี
อ้าว เรามีความรู้เกี่ยวเรื่องป่าชายเลนไหมโม
ไม่มีเลยพี่ ต้องถึงถึงต้องมาศึกษาไง
อ๋อ แล้วได้ความรู้อะไรบ้างจากตรงนี้ไป
ยังไม่ด่ายังไม่ด่ายังไม่ด่าอะไรเลยพี่
ไป ไป แล้วได้กี่รูปแล้วเนี่ย
โอ้เยอะ
เยอะใช่ไหม
เยอะกว่า เยอะเยอะกว่าข้อมูลอีก
นี่
Okay.
ถาม
นวด
เรามาทำอะไรกันที่นี่
มาดูโบสถ์
มาดูโบสถ์
แต่ตอนนี้กางเกงในจะออกแล้ว
Okay.
มีความรู้เกี่ยวอะไรเรื่องโบสถ์มั้งฮะ
ลืมไปแล้ว
ประเด็นหลักๆคือมาถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่เคยเห็นโบสถ์สีน้ำเงิน ปกติที่บ้านจะมีแต่โบสถ์สีทอง
<laughs>
มหัศจรรย์มาก ไปเดี๋ยวปะ
มหัศจรรย์ลือเรื่องมาก ไม่ไปโม
ไม่ไป
จัดไป ขอทำนองสามชานะโม
โอ้โอ้พี่กว่าจะเวียงถึง
เฮ้ยสั่นมีสั่น เอาทำวัดทำวัด <laughs> โมผู้ตีค้องเรียกชุมนุมพระนะฮะ <laughs> หลังจากนี้เราจะไปไหนกันโม
เราจะลงไปข้างล่าง
อาหาดเจ้าเหลา
เจ้าเหลา ไปทำอะไรกันนะมด
หนูยังหาทางลงหาดไม่เจอเลยพี่
เราไม่ได้ไปกินอะไรกันเหรอ ไม่หาอะไรกินอ่ะ
หิวอ่ะ
อยากกินอะไรกันนะ
เราหากันว่าร้านไหนอร่อย
Okay.
กินข้าววัดปะล่ะ
เขาให้เราเขาให้เราเขาให้เรากินไหมล่ะพี่
ที่พักที่ไหนเนี่ย
วา
วนาวารีรีสอร์ท
วนาวาลี
วนาวารีนะฮะ
ใช่ห้องพักก็น่ารักนะ
หลังจากแดกเข้าเขาอิ่มเสร็จก็มาถึงที่พักแล้ว ต้องบอกจริงว่าหาดเจ้าเจ้าเจ้าอะไรนะ
เจ้าเหลา
หาดเจ้าเหลา หาดเจ้าเหลา ที่ก็ชื่อเจ้าเหลามีที่ไหนบ้างวะ
เจ้าเหลา
ก็เจ้าเหลาอ่ะ ขึ้นต้นก็เจ้าเหลา ลงท้ายก็เจ้าเหลาอ่ะ
แล้วก็เจ้าเหลา
<laughs> อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรนะ
บุฟเฟ่เจ้าเหลา
ยาย ยายตุ๊เจ้าเหลา เจ้าเหลารีสอร์ท บรรยากาศที่พักก็ เงียบๆนะ กติกาก็คือว่าเล่นได้ไม่เกินสามทุ่ม
แต่ในเมื่อเขาไม่อยู่แล้ว
เขาไม่อยู่แล้วไงมด
ก็ไม่แคร์ก็ไม่แคร์ก็ไม่แคร์
แล้วน้องอะ
เราก็ไม่แคร์
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีแผนไปไหนกันค่อยว่ากันพรุ่งนี้
เยี่ย
เจอกันพรุ่งนี้
เยี่ย
เจอกันพรุ่งนี้
เยี่ย
Good night
Bye, see you tomorrow.
Bye เจอพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ไง ไม่รู้ได้ไงบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้เจอ โต
โตโอ้โหโตจริง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโตจริง